ทำไมเราทุกคนควรตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อป้องกันหรือค้นหาโรคและภาวะผิดปกติในร่างกาย ช่วยลดอัตราการเจ็บป่วยและอัตราการเสียชีวิต แม้ร่างกายคุณจะมีความสมบูรณ์ แต่ใช่ว่าจะแข็งแรงตลอดอายุขัย เครื่องจักรเองก็เช่นกัน เราออกแบบระบบตรวจจับวิเคราะห์แนะนำปัญหาของเครื่องจักรได้ตลอดเวลา ด้วยโมเดลที่มีความแม่นยำสูง และติดตามต่อเนื่องทุกเวลา แม้ SCG Chemicals จะมีประสบการณ์ในการดูแลการซ่อมบำรุงเครื่องจักรในโรงงานกว่า สามสิบ ปี แต่ยังต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคชีวิตวิถีใหม่
ที่เราต้องพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเองเนี่ยนะครับก็เพราะว่าข้อมูลนะฮะที่เราสะสมมาด้วยระยะเวลา สามสิบ ปีเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับด้วยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยทำให้เราจำเป็นที่เราจะต้องพัฒนาเทคโนโลยีและดิจิทัลเนี่ยจะสามารถทำให้เราตอบสนองนโยบายนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับถูกต้องแล้วก็แม่นยำสูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะการดูแลเครื่องจักรหรือว่าโรงงานที่มีความซับซ้อนเนี่ยที่สูงมากนะครับเราสามารถใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะฮะช่วยผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ตัดสินใจนะครับตลอดจนถึงคำแนะนำในการเดินเครื่องจักรได้อย่างปลอดภัย
ทำไมต้องตรวจสุขภาพเครื่องจักร
มันก็เปรียบเหมือนการไปตรวจสุขภาพประจำปีถ้าเราได้รับการตรวจอย่างสม่ำเสมอได้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีระบบช่วยเหลือแพทย์ที่จะวิเคราะห์ผลเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การวิเคราะห์ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับที่จะส่งผลให้สุขภาพของเรานะฮะดีนะฮะแล้วก็จะเป็นความปลอดภัยกับชีวิตของเราเองนะครับเปรียบเช่นในโรงงานเนี่ยนะฮะดิจิทัลเนี่ยนะครับก็จะมาช่วยทำให้นะฮะผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะครับสามารถค้นพบความผิดปกติของเอ่อเครื่องจักรเนี่ยได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วระบบปัญญาประดิษฐ์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะช่วยกันไปกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อจะพยากรณ์ว่าความผิดปกติเหล่านี้เนี่ยจะมีความรุนแรงแค่ไหนนะฮะแล้วก็จะรักษาอาการเหล่านั้นเนี่ยอย่างไรนะครับซึ่งสุดท้ายนี่นะครับก็จะส่งผลนะฮะให้เกิดความปลอดภัยทั้งกับตัวธุรกิจเองแล้วก็ชุมชนนะครับ
SCG Chemicals เป็นผู้นำธุรกิจปิโตรเคมีอย่างยั่งยืน ที่นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เพื่อความปลอดภัยของโรงงาน สร้างความมั่นใจให้กับคู่ค้า พนักงาน และชุมชนโดยรอบ